สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงหญ้าซิกแนลครับ แปลงหญ้าซิกแนล พื้นที่สามไร่ครับปลูกไว้ หม่องกลางๆนี้ ไอ้น้ำท่วมครับ ฝนตกดีหลาย น้ำท่วม นี่ หม่องโน้นๆหม่องพอดีครับ กำลังเขียวเลยครับ หญ้าหวายก็มีหญ้า ซิกแนลเลื้อยก็มีครับปลูกไว้ เพิ่งปลูกเป็นเวลา สิบห้ามื้อครับ อายุได้สิบห้ามื้อแล้วครับ นี่ครับ อายุสิบห้าวัน ยาวแล้วได้พี่น้อง ตัวยาวก็ยาวครับตัว ตัวห้องก็จะแตกขึ้นมาก็มีครับ นี่ครับ นี่มอง มองว่านหน้านาครับ ว่านทะเลกหน้านา นี่ครับ ต้นนี้ยาว ยาวสิพอศอกแล้วครับ อายุสิบห้าวัน มีหลายขนาดเนาะครับ นี่ หญ้าหวายก็มีนี่ครับ หญ้าหวายจะใบ ใบแก่กว่าครับ ใบเขียวเขียวแก่ครับ แต่หญ้าซิกแนลนี่ จะใบอัน แก่บ่แห้งครับ เนี่ยมันกำลังแตกขึ้นมาครับ ซ้ำ เครื่องฝ่ามือนี่ก็มีครับ ซ้ำศอกหนึ่งนี่ก็มี นี่ครับ กำลังแตกก็มีครับ กำลังแตกครับ มีหลายรูปแบบครับ แต่ว่าต่อไปมันจะ แตกขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับ กำลังแตกขึ้นมา ต่อไปมันก็จะหนาครับ แต่ว่าตอนนี้ยังห่างๆอยู่ครับ ก็ยาวงามอยู่แต่ว่าหางบ่หนาครับ นี่ครับ ได้สิบได้สิบห้ามือเนาะครับ คาดว่าอีกโดนจังจังสิพอตัดครับ มองน้ำ มองน้ำท่วมหลายก็ ยังหน่อยๆอยู่เด้อครับนี่ ยังหน่อยๆอยู่ครับ กำลังห้องกระแตก็มี นี่ครับ ห้องกระแตก็มีครับ นี่ครับ อันยาวก็มี นี่หากเพิ่น หากเพิ่นกำลังจะออกครับ มันจุลงดินนี้ ก็มีหาก นี่ครับ กำลังโป่งก็มีกำลังใหญ่แล้วก็มีครับ อายุ สิบห้ามือ นี่ครับ หญ้าซิกแนล คันย้ายท่อนพันธุ์ให้ได้หนาๆแนวนี้ครับ นี่ พอผมเอารถรถอีแตกขาด มามันก็มากองกันครับ คันย้ายได้หนาๆแนวนี้เพิ่นสิ หนาไว้ครับ คันคือหมองนี้เพิ่นก็สิห่าง อีกโดนเติบ จังจะหนาพอพอ ตัดง่ายครับ นี่ มันก็แตก แตกหน่อก็มี ครับ ฝากติดตามนะครับพี่น้องครับ ช่องบ้านนา Channel ต่อไป หญ้าแปลงนี้จะเป็นท่อนพันธุ์ครับ เป็นท่อนพันธุ์ให้พี่น้อง ได้ไปปลูกครับ ผมซื้อมากิโลละห้าบาทครับ กิโลละห้าบาท สามไร่ซื้อมา ครับ ซื้อมาห้าพันบาทครับ นี่ครับพี่น้องอีกโดนจังสิได้ทุนคืนครับ ต่อไปเป็นท่อนพันธุ์ ฝากให้พี่น้องติดตามครับ คันมันงาม ส่ำใดสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันพร้อมจะเป็นท่อนพันธุ์หรือยัง หรือพร้อมจะตัดให้ควายให้งัวครับ ครับผมฝากติดตามครับผมช่องบ้านนา Channel คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ